แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาถามแล้วเอ๋ยอยากบอกจังเลยจึงต้องให้รีบโทรหา จะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
โอ้ยม่วนอีหลีเลยครับโอ้โห ทุกคนนาข้างอีหลีเด้อครับจังหวัดสารคามเนี่ย
คนมากันเยอะมาก แล้วก็เสียงกรี๊ดเนี่ยโอ้โหถล่มทลาย เรามาเราก็สนุกเราร้องเพลงอะไร ถูกคีย์บ้างไม่ถูกคีย์บ้าง แต่เราก็อินไปกับบรรยากาศ
ใช่ดูสิครับเหงื่อท่วมเลยคือแบบเต็มที่มากๆเลย ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามส้มบางระจันครับละครทางช่อง 3ครับแปลเป็นไทยสิ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมบางระจันขอบคุณทุกคนที่เป็นแฟนช่อง 3 นะคะ ถึงแม้บางระจันจะจบไปแล้วเนี่ย พวกเราก็ยังอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ขอบคุณเต้ยกับวาวาด้วยนะคะ หน้าตาดีเลยต้องเสียงดีด้วยเห็นไหม
พระเอกนางเอกคู่นี้เป็นขวัญใจชาวมหาสารคามจริงๆนะโอ้โหไปเข้าไปที่ไหนอะไรคนตามเยอะมากๆเลย แล้วก็มาที่นี่มีเรื่องน่าสนใจไปทานอาหาร มาที่นี่ก็ไปทานส้มตำถูกไหมมาอีสานหรืออะไรเงี้ยชื่อร้านก็สนุกแล้วอะตำกระเทยนี่เป็นชื่อร้านนะครับ สนใจอยากไปทานสักครู่หลังโฆษณา
แค่เธอสบตา เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้